สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมนาย c-gru นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการ ทำให้วัสดุมีความตื้นลึกโดยใช้ technique การ bump ด้วย V-Ray for SketchUp นะฮะ ในซีนนี้นะครับผมได้จำลองผนังเอาไว้2ด้านนะฮะโดย จะให้ผนังเนี่ยมัน เป็นลักษณะของผนังอิฐนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือไฟล์รูปภาพที่เอาไว้ใช้ทำ texture กับ ใช้ bump นะฮะ ผมเตรียมไว้2ภาพนี้ นะครับ ภาพนี้เราจะใช้ทำ texture ในส่วนของ Diffuse นะครับ ส่วนภาพนี้เราจะใช้ในการ bump วัสดุให้มีความตื้นลึกนะฮะ ตรงนี้เราจะทำการเติม Material ลงไป ผมจะใช้ Material ตัวนี้เป็นไกด์นะครับ ไปที่ Home ไปที่ Edit จากนั้นก็เลือกไปที่ไฟล์รูปภาพที่จัดเตรียมเอาไว้ เติมด้านนี้สักหน่อย โอเค เอาละ จากนั้นผมจะใช้ในส่วนของ V-Ray Toy นะทำการ กำหนดขอบเขตของการ render นะฮะ ตรงนี้จะทำการ render แบบ ยังไม่กำหนดในส่วนของการ bump ให้ดูก่อนนะครับ render เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้งานออกมาที่เกือบจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าไฟล์รูปภาพที่นำมาใช้ทำ texture เนี่ย ในตัวภาพเนี่ยมันมีความตื้นลึกของมันอยู่แล้วนะฮะ เวลา render ออกมาเนี่ย งานมันก็เกือบจะใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมจะ ทำการบันทึกเก็บไว้เพื่อเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ เอาละต่อไปเราจะไปทำการ bump ให้มันมีความตื้นลึกขึ้นนะครับ ไปที่ Material Editor นะฮะ ตรงนี้เลื่อนลงมานะครับ คลิกเช็คที่ bump นะฮะ คลิกที่ตัว M เลือกไปเป็น Text Bitmap นะครับ ที่ตัวไฟล์นะ เลือกไปที่ไฟล์ภาพที่เตรียมไว้ในการทำ bump นะครับ ตรง Filter Blur นะฮะ ตรงนี้ผมจะกำหนด 0.15 นะครับ ที่ Diffuse เช่นเดียวกัน ผมจะกำหนดเป็น 0.15 นะ Filter Blur ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยใช้ Photoshop นะ มันจะ เป็นลักษณะเดียวกับการใช้ ในส่วนของคำสั่ง Filter Blur นะ Gaussian Blur ตัวนี้ นะครับ เบลอมากเบลอน้อยนะฮะ ที่เรากำหนดให้มันมีความเบลอนะครับ ก็เพื่อที่จะ ไม่ให้ขอบนะในส่วนของการ bump เนี่ยมัน มีความคมเกินไปนะครับ ทำการ render ให้ดูฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเผินๆเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างนะครับ ผมจะทำการบันทึกนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบภาพให้ดู ภาพนี้เป็นภาพที่ ไม่ได้กำหนดการ bump เอาไว้ ส่วนภาพนี้กำหนดการ bump เอาไว้นะฮะ จะเห็นว่า มันจะมีความตื้นลึกมากขึ้นนะฮะ การกำหนดความตื้นลึก ในการ bump นะฮะ เราจะกำหนดค่าที่ตรงนี้ นะฮะ ยิ่งกำหนดมากนะครับ มันก็จะมีความตื้นลึกให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับ ผมจะทดลองกำหนดเป็น 3 ดู render อีกครั้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ วัสดุที่ดูมีความตื้นลึกมากขึ้นนะฮะ เซฟ เปรียบเทียบให้ดูความแตกต่างนะครับ ภาพที่ยังไม่ได้ bump ภาพที่กำหนดค่าในส่วนของ multiply เป็น 1 นะครับ และตรงนี้กำหนดเป็น 3 นะฮะ ความตื้นลึกมันจะ มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้ผนังอิฐเนี่ยมัน มีความเงานะฮะคล้ายๆกับลักษณะของการ เคลือบ แลกเกอร์นะครับ ให้มันมีความเงา นะฮะ เราจะไปเพิ่ม layer reflection ให้มันนะครับ ตรงนี้คลิกที่ตัว M ฮะ เลือกเป็น Text Fresnel นะฮะใช้ค่ามาตรฐานไป พรีวิวดูครับ วัสดุมันก็จะมีความเงาขึ้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าผนังอิฐเนี่ยมันมีการสะท้อนแสงนะฮะมีความเงา นะครับ เพียงแต่ว่า มันยังมีความเงาเยอะไปนะครับ และผมไม่ต้องการให้ ตรงร่องอิฐเนี่ยมันมีความเงา นะครับ ผมต้องการให้เงาเฉพาะที่ตัวอิฐ ตรงนี้เราจะปรับเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย นะฮะ ทั้งฝั่ง reflection นะครับ ตรง texture เราจะเพิ่ม texture bitmap ลงไป แล้วก็เลือกไปที่ไฟล์ bump ฮะ ตรงนี้เรากำหนดภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ render อีกครั้งหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ผนังอิฐที่ มีลักษณะตามต้องการ นะครับ แล้วก็มีความเงาลดลงด้วยนะครับ ความเงาที่ลดลงนะครับ เนื่องจากว่า ในตัว texture ที่ใช้ bump ตรง ที่เป็นก้อนอิฐเนี่ย โทนสีของมันนะฮะไม่ใช่สีขาว นะครับ มันยังออกเป็นโทนสีเทาๆนะครับ ซึ่งมันจะช่วยปรับ ให้ความเงาของวัสดุเนี่ยมันลดลงไปด้วย นะฮะ ผมจะเปิด เทียบความแตกต่างให้ดูนะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่กำหนด reflection ครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อสักครู่ นะฮะ ใน ร่องอิฐเนี่ยมันจะไม่มีความเงานะครับ เนื่องจากว่าโทนสีดำของร่องอิฐเนี่ยจากภาพที่นำไปใช้นะครับ มันจะไป คัดนะฮะ หรือไปช่วยลดความเงาของวัสดุให้มันลดลงไป นะครับ เอาล่ะทีนี้มาดู นะในกรณีที่เรามีเฉพาะ ภาพที่ใช้ทำ texture นะครับ แต่ไม่มีภาพที่ใช้ ในการ bump นะฮะ จะมีวิธีทำง่ายๆนะครับ เราจะปรับแต่งด้วย Photoshop นะฮะ เปิดภาพที่ใช้ทำ texture ขึ้นมานะครับทำการ ปรับให้มันเป็นโทนสีขาวดำ โดยกดคีย์ Ctrl Shift U จากนั้นใช้คำสั่ง Level นะฮะ Ctrl L เลื่อนสไลด์แถบสีขาวนี้เข้ามานะ แล้วก็เลื่อนแถบสีดำนะ ลองปรับแต่งดูนะครับประมาณนี้ จากนั้น Save As ฮะ ตั้งชื่อใหม่ แล้วก็นำมาใช้งานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำการเซฟให้ดูนะถึงความแตกต่าง ภาพนี้เป็นภาพที่ใช้ texture bump ที่เตรียมไว้ในตอนแรกนะครับ ส่วนภาพนี้ นะฮะจะเป็นภาพที่เรานำไฟล์รูปภาพที่ใช้ทำ texture นะไปปรับแต่ง นะครับ มันจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะฮะ จะเห็นว่าที่ พื้นผิวของตัวอิฐเนี่ย มัน จะมีความตื้นลึกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าภาพที่เราปรับแต่ง ในส่วนของพื้นผิวของอิฐเนี่ย มัน ยังมีเฉดสีดำอยู่นะครับ ซึ่ง ไอ้สีดำเนี่ยมันจะไป ทำให้วัสดุเนี่ยมันมีความตื้นลึกนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราต้องการให้พื้นผิวของอิฐเนี่ยมันดูเรียบๆนะครับ เราก็จะทำการปรับแต่งอีกเล็กน้อยนะครับ โดยใช้เครื่องมือ brush นะฮะ แล้วก็กดคีย์ alternate นะฮะ จิ้มสีตัวอย่าง นะครับ แล้วก็ไปพ่น ตรงนี้ ค่อยๆทำฮะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อย นะครับในการทำ นะแต่ทำเสร็จแล้วนะก็จะเก็บเอาไว้ใช้งานได้ในครั้งต่อไป นะครับ นะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะฮะให้มันครบ นะครับ แล้วก็บันทึกงานเก็บไว้ใช้ ก็คงจะจบนะครับสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ